เจ๊ครับมาที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับเรื่องมหกรรมการจับปลาที่อีสานนะครับเจ๊ครับผมสงสัยครับเจ๊ครับ
ค่ะ สงสัยอะไรอีกแล้ว
ว่ามันจะยิ่งใหญ่อลังการเทียบเท่าพิธีกรรมการจับปลาที่บึงศักดิ์สิทธิ์ที่ประเทศมาลีหรือเปล่าครับเจ๊
นี่เจ๊จะบอกให้นะ อะไรเนี่ยนะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่ขนาดเป็นงาน festival เข้าใจไหม
Festival เหรอครับเจ๊ครับ
นั่นแหละใหญ่ขนาดนั้นเลยแหละ
ใหญ่ขนาดนั้นเลยครับเจ๊ครับ
ใช่ทั่วภาคอีสานเลย
โอ้โหนี่เจ๊ยิ่งพูดเนี่ยผมยิ่งอยากเห็นแล้วครับ
เจ๊จะบอกนะบอกให้เลยคุณผู้ชมกับสันจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยอะ
แน่
ชักตื่นเต้นแล้วเจ๊อยากเห็นนะบรรยากาศเป็นยังไงครับเจ๊
บรรยากาศนะขอบอกเลยนะคะว่าน่ารักมากเป็นกันเองเอ้ยอิจฉา
สนุกสนานใช่ไหมครับเจ๊ครับ
มากมากมาก
โอ้ถ้าอย่างนั้นผมเลยสงสัยเลยครับเจ๊ครับว่าคนที่เขามาจับปลาเนี่ยนะครับเขามากันเยอะแยะมากมายขนาดไหนครับแล้วปลาที่เขาจับเนี่ยเป็นปลาพันธุ์อะไรบ้างจับได้กี่ตัวครับน้ำมันลึกไหมครับและที่สำคัญเนี่ยทำไมเขาต้องจับเป็นพิธีกรรมด้วยครับเจ๊
สันเนี่ยเหมือนเด็กเจ้าปัญหาไม่มีผิดเลยอะเกิดก่อนกำหนดหรือเปล่า
ก็มันสงสัยไง
สงสัยตลอด
คลอดมาก็ถามหมอเหมือนกันนะตอนนั้น
เอ ถ้าสงสัยไม่ต้องห่วงนะเจ๊ก็จัดลูกกอกขนองชิงชัยของเจ๊ไปดูแล้วอยู่ที่บ้านโคกสะอาดอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
โคราชบ้านเอง
นั่นแหละ
แล้วไม่ต้องลำด้วย
ช่วงสงสัยใกล้ตัว
สวัสดีครับเจ๊ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโคกสะอาดในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับ โอ้โห พามาดูนะครับ ผมชาวบ้านที่นี่วันนี้จะทอดแหจับปลากัน หลายคนสงสัยว่าการทอดแหจับปลามันจะแปลกตรงไหน แต่บอกเลยว่าที่นี่นี่ไม่เหมือนใคร จัดใหญ่จัดเป็นแบบว่าประเพณีเป็น festival กันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเลยตรงนี้เลย ไปดูกันว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนตามมาเลย โอ้โห ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โห นี่มากันทั้งหมู่บ้านแน่เลยนะครับเจ๊ครับ โอ้โหเจ๊ครับ บึงนี่ก็ใหญ่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว แต่ดูคนที่มาจับปลาก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับเจ๊ว่านี่นะเป็นบึงของใครปลาที่อยู่ในบึงเป็นปลาของใคร แล้วทำไมจะต้องให้ผู้คนมาแย่งกันจับปลาในบึงตัวเองแบบนี้ คืออย่างนี้ครับเจ๊เรื่องมันมีอยู่ว่า ประเพณีการทอดแหจับปลานี่นะครับ จะจัดขึ้นกันทุกปี เรียกได้ว่ามีทั่วทั้งภาคอีสานกันเลยทีเดียว ถ้าหมู่บ้านไหนมีห้วยหนองคลองบึงแบบนี้ ก็จะจัดประเพณีทอดแหจับปลาขึ้นครับ ซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน ถึงประมาณเดือนพฤษภาคมนี่แหละครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครๆผ่านมาเห็น และจะลงไปจับได้สุ่มสี่สุ่มห้านะครับเจ๊ ประเพณีนี้เนี่ยก็มีกติกา มีข้อบังคับอยู่ ใครจะมาทอดแหจับปลาในบึงนี้เนี่ย ก็ต้องทำตามกติกากันหน่อยครับ ตรงนี้นี่มีโต๊ะเหมือนเป็นแม่น่าจะเป็นคณะกรรมการของทางวัดหรือทางตำบลเดี๋ยวลองเข้าไปพูดคุยกันดูนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห ตรงนี้นี่มันเป็นโต๊ะอะไรครับเนี่ย
เป็นโต๊ะขายบัตรค่ะ
โต๊ะขายบัตร
ของคณะกรรมการค่ะ
คณะกรรมการของหมู่บ้านนะครับขายบัตรสำหรับอะไรครับ
ก็ลงปลาค่ะ
ขายบัตรลงปลา
มีการลงปลากันค่ะ
อ๋อคือวันนี้ที่ถ้าเกิดใครจะลงไปทอดแหในบึงนี่ต้องซื้อบัตรก่อนโอ้โหบัตรไปเท่าไหร่ครับ
200ค่ะ
200 บาท นี่เหรอ นี่เดี๋ยวเรายังไม่ลงเดี๋ยวเราแอบดูก่อนนะครับโหนี่ขอดูริบบิ้นหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้คือพอซื้อปั๊บเราก็จะแจกริบบิ้น
ค่ะแล้วก็ทำการผูกให้ด้วย
ผูกข้อมือใครไม่มีริบบิ้นนี่ ลงบ่อไม่ได้
คณะกรรมการจะไล่ขึ้น
ไล่เลยนะโอ้ นี่แบบนี้นี่พร้อมแล้วโอ้แล้วนี่มากันแบบว่าเฉพาะหมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียวหรือเปล่าครับ
ครับ 9 โมงเช้า ในตำบลโนนทองหลางครับ
ในตำบล เรียกว่าข่าวนี้นี่ดังแล้วก็แพร่สะพัดไปทั่วเลย
ครับผม
อื่นก็มีไม่ใช่เฉพาะ
จริงเหรอโอ้โหมีคนอำเภออื่นด้วยเหรอ
ก็มี
นี่ยังเหลือเวลาอีกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวเราเดินเที่ยวกันก่อนนะครับดูบรรยากาศก่อนว่า ชาวบ้านวันนี้เนี่ยพร้อมกันสักขนาดไหนนะครับผมโอ้โห200เลยเหรอ100เดียวได้ไหม จริงเหรอเจ๊ยังไงเดี๋ยวไปยืมตังค์แล้วกันนะ เอามา200 200อันนี้มาทอดทุกปีป่ะครับ
มา
เหรอปีแล้วเป็นไงบ้างครับป๋า
ได้
ได้เยอะไหม
หลาย ได้หลาย
มันคุ้มไหม200นี่ ถูกกดเฮ้ยทำไมมันริบบิ้นมันสีซีดๆจากปีที่แล้วป่ะเนี่ย
เหมือนกันเหรอ
ของปีนี้นะวันนี้คิดว่าไงมั่นใจไหมครับ
มั่นใจไหม
เอาสักกี่โลดี
เอาจัก50 โลไหม
50 โลโอ้โหไม่แบ่งชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างเลยเหรอ เอาใจช่วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแก๊งอื่นกันบ้างนี่เขาเรียกว่าไงอะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> สวัสดีครับโอ้ยกินอะไรกันอยู่แล้ว
โอ้ยสมปลา
ส้มปลาโอ้ยมาจากไหนกันเนี่ยครับ
เนี่ยอยู่หนองม่วงนี่ละ
เหรอเรามาทุกปีป่ะครับ
มาทุกปี
ฮะปีแล้วได้เยอะไหม
ครับปีละ10 กว่าโลนี่ละ
10 กิโล10 กิโลถือว่าคุ้มไหม
ผม
ก็คุ้มแล้วเนอะ
ครับ
วันนี้ความพร้อมขนาดไหนครับ
<laughs> ประมาณอยากโอ้ย100%แล้วมื้อนี้
เอ๊ะพร้อม 100% เลยเดียวคิดว่าวันนี้จะได้ปลาสักกี่โลน่ะ
โอ้ยผมบ่ได้อยาก10กิโลอยู่คือเก่าหั่นบ่
นี่คันนี้นี่มาไกลมากเห็นทะเบียนรถมาจาก
อุดรครับ
อุดร มาจากอุดรธานีเลยโอ้โหมาอย่างไกลเลยอะ
อย่างไกลครับ
มาทุกปีป่ะครับ
ก็เมื่อปีมีมาปีที่แล้วก็ประทับใจมากเลยปีนี้ก็เลยอยากมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อคิดว่าวันนี้จะสักกี่สิบโลดีครับ
อ๋อก็ประมาณสัก50 โลก็พอมั้ง
โอ้โห50 โลจะเหลือปลาให้คนอื่นไหมเนี่ย แล้วไม่เกรงใจเขาบ้างเหรอไม่ใช่บ้านเรามาจับปลาของคนอื่นเนี่ยฮะ
แหมก็ คนทางไกลแล้วก็ให้เขาน้อย ค่าน้ำมัน
เรียกว่าฉันมาไกลขอค่าน้ำมันฉันหน่อยใช่ไหมโอ้ยเอาใจช่วยเอาใจช่วยนะครับ และตอนนี้นะครับเจชาวบ้านก็เริ่มทยอยเอาแพลงมากันแล้วครับเพื่อที่จะจับจองพื้นที่กันและเท่าที่ผมเห็นเนี่ยวัสดุที่ทำแพก็ง่ายๆอย่างเช่นถังน้ำ แกลลอนน้ำมัน และสำหรับอาวุธที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแหนี่แหละครับเจ ซึ่งงานนี้เขาอนุญาตให้ใช้แห1ปากต่อ1คนในบัตรราคา200 บาทเท่านั้นเองครับ จะว่าไปงานนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมืออย่างเดียวนะครับคงต้องใช้เรื่องของฮวงจุ้ยดีๆมาเอี่ยวด้วยใครเลือกทำเลดีก็อาจจะได้ปลาดีๆได้ปลาเยอะกว่าคนอื่นแต่เจ๊สงสัยไหมล่ะครับว่าจัดกันทุกปีจะยังมีปลาเหลืออยู่ในบึงให้จับอีกเหรอครับ จัดมากี่ปีแล้วครับผู้ใหญ่
ก็ประมาณ10 กว่าปีครับ
อุ้ย10 กว่าปีแล้วครับ บึงนี้บึงเดียวเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหแล้วมันมีปลาทุกปีเหรอครับ
ครับมีปลาทุกปีเราจะ พอลงได้เงินมาส่วนหนึ่งเราก็จะ
อือ
เอาเงินนี้ไปซื้อพันธุ์ปลามาลงอีกมาปล่อยอีก
อ๋อก็คือมีการ เพิ่มเติมพันธุ์ปลาทุกๆปีเพื่อจะจัดเทศกาลนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
แล้วครั้งแรกนี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับผู้ใหญ่
ก็งบประมาณที่จะมา สร้างทางวัด
ครับ
งบประมาณไม่มี เราก็จัดสรรหางบประมาณของบประมาณจากชาวบ้านร่วมมือกันออกคนละนิดละหน่อย
อืม อืม ครับ
แล้วมาซื้อพันธุ์ปลามาลงแล้วก็จัด ให้ลงมีการลงปลา
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าเป็นการจัดงาน
ครับ
หาเงินเข้าวัด
ครับ
ให้วัดได้ไปสร้าง ศาสนสถานในวัดนั่นเองโอ้โหแต่ว่ามันจะมีปลาอะไรบ้างครับผมดูแล้วบึงนี้มัน
ก็จะมีปลานิลปลาช่อนแล้วก็ปลาดุก
อันนี้คือที่เราซื้อพันธุ์ปลามาปล่อย
ครับผม
นี่มี3ปลาหลักๆนี้
ครับผม
แล้วเขามาจ่ายตั๋วกัน200นี่ลงไปทอดนี่มันจะคุ้มเขาเหรอครับ
ก็ทุกปีเขาจะคุ้มนะ
อ่าฮะ
บางคนถ้าได้เยอะก็ประมาณคนละ20 กิโล
อุ้ยงั้นเลยเหรอ
ครับผม
จริงเหรอ
ครับ
แล้วแบบปลามันมีเยอะถึงขั้นแบบโหแบ่งกันเฉลี่ยกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
<laughs> มันก็มีคนได้เยอะได้น้อย
อ๋อ โอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยชาวบ้านนะครับผมลงไปประจำที่กันหมดแล้วโอ้โหอลังการมากเลยไม่เคยเห็นการแบบว่าเหวี่ยงแห festival แบบนี้มาก่อนเลยโหนี่ไม่ว่าจะเป็นริมคลองริมบึงนะครับผมนี่ยืนกันเต็มเลยและทุกแพนี่ตอนนี้ดูครับ อยู่ในท่าพร้อมแล้วรอเพียงสัญญาณปืนเท่านั้นเดี๋ยวพอปืนดังปั้งนี่โอ้โหภาพจะสวยงามขนาดไหนเจ๊เดี๋ยวรอดูกันโอ้ย ดูสิครับคุณผู้ชมเหล่าจอมยุทธทั้งหลายดูตั้งหน้าตั้งตากันมากเลยนะครับตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นแทนไปด้วยเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูให้ชัดๆกันอีกหลายๆครั้งไปเลยครับ แหมเรียกว่ารวดเร็วทันใจซะจริงๆผมนี่ตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับเนี่ยแต่การหว่านแหในครั้งแรกนั้นชาวบ้านก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังถึงขั้นว่าจะต้องได้ปลาติดแหขึ้นมาหรอกนะครับแต่เป็นการทอดแหเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเหมือนเป็นการตัดริบบิ้นเท่านั้นเองพอเปิดงานไปแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาเอาจริงเอาจังกันแล้วล่ะครับเจ๊ บึงแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของวัดโคกสะอาดมีขนาดถึง8ไร่คิดดูสิครับเจ๊ว่าพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้จะมีปลาเยอะขนาดไหนและงานนี้เนี่ยคณะกรรมการก็อนุญาตให้จับปลากันตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นก็หว่านกันยาวๆไปเลยครับแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือใครที่มาหลังเที่ยงผู้ใหญ่บ้านเขาก็ใจดีให้ลงไปจับปลาฟรีๆกันเลยแต่จะเหลือปลาให้จับกลับบ้านหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ เห็นแบบนี้ผมอยากจะลองลงไปหว่านแหกับพี่ๆเขาซะเหลือเกินนะครับและจะมัวรีรออะไรอยู่เหรอ เจ๊ครับนี่ ตอนนี้เนี่ยผมลงมาอยู่ในบึงแล้วโอ้โหมาเลยอ่ะใจอ่ะอยากจะแบบหวานอ่ะหวานไม่เป็นเดี๋ยวไปหาดูว่าใครได้ปลาเยอะๆเดี๋ยวเราไปขอเขานะ ดูลำนี้ก่อน ได้เยอะไหมครับ
พอได้กิน
พอได้กินพอได้กินอ๋อพอได้เล่นพอได้กินก็ได้หลายตัวอยู่นะ โอ้ย โอ้ยเพียบเลย นี่ โอ้ย มีประมาณกี่โลแล้วครับเนี่ย ฮะ
10 โล
มี10 โลแล้วโอ้ยอันนี้เอาไปทำอะไรครับเอาไปขายหรือเอาไปกินหรือว่ายังไง
ขายถึงกินถึงไปกันแล้ว
แล้วขายได้โลอะไรอ่ะ
80บ่
โลละ80โอ้โหไปขายไหนอ่ะ
แถวบ้าน
แถวบ้านโอ้โหโลละ80นี่10 โล800เอาไปแล้วคุ้มเลยนะ ค่าบัตร200เองโอ้โหดูทีดูทีดูที อย่างเงี้ยมึงไม่ดิ้นล่ะฮะไม่ดิ้นล่ะ นี่ขานี้ลงไปงมเลย โอ้โห พี่ลงมาทำอะไรอะ
มุดปลา
ไหนดูสิได้เหรอได้ไหม เป็นไงพี่ลำนี้ ใส่หัวเลย กี่สิบโลแล้วนี่ไงนี่ไงติดขึ้นมาเลยนี่ไง โอ้โห5 โลได้นะตัวนะ
3 ขีด
3 ขีด นี่แพนี้ไม่มีคนแพนี้ไม่มีคน มาดู แพไม่มีคนมีปลาหรือเปล่า เอ้าเจ้าของเข้ามาพอดีเลยโอ้โห จะมาขโมยปลาซะหน่อย ไหนดูดิ โอ้โหดูโห เพียบเลยอ่ะโอ้ย อันนี้ไปทำอะไรต่อฮะไปขายหรือไปกินหรือยังไง
ขาย
เหรอขายได้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
80
โอ้นี่คุ้มยัง คุ้มไหมวันนี้
คุ้มพอดีเลย
คุ้มพอดี ดูผลงานหน่อย ดู นี่ขนาดเยาวชนยังได้แบบ นี่ก็รวม10 โลแล้วนะ ได้ไหม เออเก่งอ่ะสุดยอดเลยเดี๋ยวดูลีลาดูลีลาน้องอายุ14เอง เล็งแล้วแหละไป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 เอ้ย เฮ้โอ้ยนี่น้องบอกว่าถ้าสาวรอบนี้แล้วติดปลาเนี่ยน้องให้เลยไม่ต้องห่วงว่าทักษะผมนี่แน่นมาก ไม่มีปลาเลย ว่ายังไงไม่มีปลาเลย จากที่ผมสังเกตด้วยตาเปล่าแล้วก็ลองนับดูคร่าวๆเนี่ยนะครับในงานนี้มีจอมยุทธนักหว่านแหเกือบ200 คนเลยทีเดียวก็ดูสิครับเจในน้ำก็มีริมขอบสระก็เอารุมหว่านกันใหญ่เลยนะครับเนี่ยแพประจำตำแหน่งก็เรียกว่าทำเล็กๆยืนอยู่ได้เพียงคนเดียวเท่านั้นล่ะครับดูเอาเถอะครับคุณผู้ชมพี่เขาหว่านไปตกน้ำกันไปเห็นแล้วก็สนุกดีนะครับสมเป็น festival ของภาคอีสานจริงๆเลย เรียกว่า หลายคนนะครับก็มาแบบว่าหว่านกันจริงจังเอาไปขายกันจริงจังเลยแล้วก็หลายๆคนก็มาหว่านเอาสนุกนะครับเป็นกีฬาไปนี่แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือความสนุกสนานนะครับทอดแหจับปลาคนเดียวไม่มันไงนี่ถ้าจับกันแบบอย่างนี้โอ้มันเลยสนุกเลยจับได้ก็อวดกันนะครับผมเจ๋งดีแต่วันนี้ผมไม่ได้ปลานะครับเจ๊โทษที ลงเรือมา หาปลา สักตัว อุ้ยนั่นตรงนู้นไปลุงจำเร็ว ไป ปลาเพียบเลย ถึงแม้วันนี้ผมจะไม่ได้ปลาติดไม้ติดมือกลับไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้นั่นก็คือประเพณีการทอดแหจับปลาในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การจับปลาเพื่อไปกินไปขายเท่านั้นนะครับแต่การทอดแหจับปลาครั้งนี้ยังได้ร่วมการทำบุญอีกทั้งยังเป็นการพบปะสังสรรค์สานสัมพันธ์ไมตรีระหว่างคนในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยครับ
โอ้ โอ้ โอ้
กลับแล้วครับผม โอ้พี่ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยดูผลงานวันนี้หน่อยครับผมได้ปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อได้ปลาช่อนครับ
ปลาช่อนโอ้เห็นเขาได้ปลานิลกันเยอะแยะเลยพี่ได้ปลาช่อนนะไหนดูใหญ่ขนาดไหนดูนะ
ครับ ปลาช่อนครับปลานิลก็ได้เหมือนกันครับปลานิลก็ได้ครับ
ไหนเฮ้ย
ครับ
โอ้โห ว้าว
Oh my God!
หัวมันจะเท่าหัวผมเลยเจ๊โอ้ตัวใหญ่มาก
ครับ
นี่ประมาณกี่โลครับ
ประมาณ2 โลได้ครับ
โอ้ ยโอ้ยสุดยอดเลยพี่
ครับขอบคุณครับ
โอ้ ครับ โอ
ไปแล้วค้รับกลับแล้วครับ
ยบ้านอยู่ไหนเนี่ยตามไปกินปลาช่อนด้วยนะ และนี่แหละครับประเพณีการทอดแหจับปลาที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตมหกรรมแห่งการทำกินบนแผ่นดินอีสานบ้านเฮาเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ย
โอ้โหเจ๊ยิ่งใหญ่อลังการจริงด้วยอ่ะ
นี่ เจ๊บอกแล้วปลาตัวใหญ่มากเห็นไหมดูสิปลาดุกปลาช่อนปลานิล
<laughs> วันนี้ด้วยนะ
นิลเห็นไหม
เห็นรับแล้วอยากไปทอดแหเขาบ้างเลยอ่ะแต่ผมชอบแนวคิดของเขานะเจ๊นะที่เขานำเงินจากการขายบัตรเนี่ยไปทำนุบำรุงศาสนสถานน่ะ
จ้ะ ถูกต้อง
แล้วก็ไปซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยใหม่อ่ะทำแบบนี้ทุกปีมันดีจริงๆเลยนะเจ๊
มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าอบอุ่นชื่นใจสารรู้ไหมเจ๊จะบอกให้นะการทำแบบนี้มันเหมือนกับสารสัมพันธ์ของหมู่บ้านเขาให้เขารักกันกลมเกลียวสามัคคีชุมนุม
โอ้ยแบบนี้นะครับเห็นแบบนี้แล้วนะแล้วกดไลค์ให้เลยนะ
เจ๊ double like
กดอีกทีนะ
double like
งั้นผมซ้อนเจ๊อีกทีเป็น2ไลค์
ในทุกทีเลยนะ